สิ่งที่อยู่ตรงหน้าสำคัญกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอนะคะ วันนี้ยายเอ๋จะพา มาชมสองฝั่งคลองนะคะ <laughs> เป็นฝั่งคลองที่เอขุดเองนะคะ เดิมที เป็นคลองน้ำผ่านค่ะ แต่ว่าถูกพวกตะกอน พัดพวกดินมาทับถมยายเอก็เลยทำการขุดลอกนะคะทำการขุดลอกแล้วก็เอาดินที่ขุดมานะคะ มาปั้นทำเป็น คันคลองนะคะ แล้วก็สองฝั่งคลองก็จะปลูกพวกผักบุ้งนะคะ ส่วนมากยายจะปลูกผักบุ้งเพราะว่าผักบุ้งเป็นพืชคลุมดินที่ดีที่สุดนะคะ พอพื้นล่างเป็นผักบุ้งแล้วก็พวกหญ้าพวกอะไรก็จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะปลูกถั่วนะคะ ปลูก ผักชีนะคะ ผักชีคะน้านะคะ แล้วก็ไกลๆนู่นก็คือผักกวางตุ้งนะคะ ที่ หว่านเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆจะเจริญเติบโตแล้วนะคะ <laughs> นี่ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแล้วก็จะตามด้วย ถั่วบ้าง แตงกวาบ้างนะคะ ปลูกผสมผสานกันไปจะได้กินหลายๆอย่างนะคะ